Honda City Turbo รุ่น V สีขาวทัฟเฟต้า ราคารถ 69,000 บาท คันนี้ซื้อสดพร้อมรับสไลด์ส่งรถฟรีถึงบ้านค่ะ ขอบคุณน้องแวว น้องต่อ จังหวัดสกลนคร ที่ไว้วางใจ ซื้อรถยนต์ออนไลน์กับพี่แอนค่ะ ตอนนี้มีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ 0.99%ถ้าเป็นครอบครัว Honda แล้วก็จ่ายงวดแรกวันรับรถจะเหลือ 0.74%ตอนนี้มีรถพร้อมรับทุกรุ่นทุกสีเลยค่ะ หรือจะรับเป็นแคมเปญส่วนลดเงินสดหลักหมื่น พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 ซ่อมศูนย์ Honda พรบ ฟิล์มเซรามิก 3 MPV Nano สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ข้างนอกมืด ข้างในสว่างค่ะ เป็นฟิล์มพิเศษเลยกรอบป้ายทะเบียน คิ้วกันศาสตร์ คิ้วบันได LED ไฟส่องสว่างที่เท้า ถาดรองสัมภาระท้าย ม่านบังแดด ปลอกท่อไอเสีย เซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุด น้ำมัน 500 บาทเติมให้วันรับรถ ไฟฉายส่องสว่าง ชุดล่างจูง ที่พ่วงแบตเตอรี่ พ่นกันสนิม ถังขยะในรถ สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลัง คิ้วตกแต่งซุ้มล้อด้านหน้า แป้นเท้าสปอร์ต ยางปูพื้น ค่าแรงใช้ระยะ 10,000-20,000 กิโลเมตร โปรแกรมคุ้มครองรถยนต์ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร สไลด์ส่งรถฟรีถึงบ้านค่ะ สนใจดูแคมเปญรถ สามารถทักเข้าไปในเพจ Ann Honda New Car ได้เลยค่ะ ชื่อเดียวกับ channel นี้เลยนะคะ รับตีเทิร์นรถเก่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง ไฟแนนซ์บริการเซ็นถึงบ้าน เพียงแจ้งตำบลอำเภอจังหวัดมาให้แอนค่ะ ปรึกษาเอกสารเครดิตได้ฟรี ให้คำแนะนำเกี่ยวกับตัวรถได้ทุกรุ่น มีประสบการณ์ด้านการขายรถยนต์ Honda มากกว่า 10 ปี ยินดีให้คำปรึกษาทุกอาชีพ จริงใจ คุยง่าย ดูแลตลอดหลังการขาย อาชีพอิสระ ขายของออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าก็ออกรถได้นะคะ ไฟแนนซ์ผ่านง่าย ผ่านไว ดันทุกเคส รับประเมินรถเก่าทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมาก ไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินเต็มจำนวนค่ะ ตอนนี้มีรถพร้อมรับทุกรุ่นทุกสีค่ะ เซ็นสัญญาผ่านปุ๊บ สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์ม ตกแต่งรถได้เลยค่ะ สนใจรถรบกวนทักเข้าไปในเพจ Ann Honda New Car ได้เลยนะคะ สนใจรถรุ่นไหน ดาวประมาณเท่าไหร่แจ้งแอนได้เลยค่ะ หรือว่าสนใจ Honda City ดาวประมาณไม่เกิน 40,000 บาท หรือว่าผ่อนค่างวดไม่เกิน 6,000 บาท แบบนี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ